เฮ้ย เล่นได้
จะกัด ตรงนี้ ต่างแล้วนะ
จะเดินหน้าอย่างเดียวเลย
หลังเลย ไม่ยอมถอยหลัง วนกลับเลย ถอยหลังไป
เออเห็นหมาได้ไงครับที่ติดอย่างเงี้ยครับ
โอ้เขาแจ้งมามาทำงานบ้านค่ะ
ก็คือเขาแจ้งมาว่าหมาติดเหรอครับ
มันอยู่นี่แล้วค่ะ คือมันติดแล้วแต่เราดูแลบ้านอยู่นี่มาตัดต้นไม้ก็เลย
พี่โทร
เจอนะคะ
อ๋อก็เลยแล้วก็แจ้งไปทางสว่างเหรอครับ
ค่ะ
หมาตัวไม่ใหญ่พี่หมาเพศเมียแต่ว่า
อันนี้มาดูแลบ้านให้ให้
ต้องสะโพก พี่เข้าเข้าไปยามซอยแรกแล้ว
เจ้าของบ้านไม่อยู่นะใช่ไหมครับ
ไม่อยู่ค่ะเจ้าของบ้านไม่อยู่
พี่ตรงไปอย่างเดียวเลยนะ
ใครเป็นคนช่วยครับอ่ะ
ไม่เราไม่ตั้งเข้ายังพี่
มันข้างบ้านเนี่ยเขาทำ
อ๋อ เมื่อช่วงเช้าอะครับ
พี่สาวพี่สาวไม่รู้
นี่ก็พากันงัดมันอยู่
อืม
ติดนานยัง ติดแต่เช้าอ่ะก็ เข้ามาติดอยู่เลยไปเลยเอาไหม ไปนอกไปนอก จะส่งตรงฝั่งบ้านนี้หรอ ต่อได้เดี๋ยวเทศบาลก็ติดต่อได้เทศบาลเขาทำกันได้ ครับ
ตัดต้นไม้เหรอ
ข้าวแล้วติ
เออเรียกว่า